คนเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ omg Super samkok นะครับทุกคนอยู่กับเซิร์ฟเวอร์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเหมือนเดิมนะทุกคน อ่ะ คลิปนี้ก็เป็นถึงวันที่เจ็ดแล้วครับเส้นทางสวยดีผมนะ วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดแล้วก็แจก ขุนพลสิบสองพิเศษมาหนึ่งตัวครับทุกคนหรือสิบสี่ก็ได้ทุกคนแล้วก็ gm เขาใจดีเขาแจกมาเพิ่มอีกกล่องหนึ่งทั้งจดหมายนะทุกคน ทุกคนได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะผมเพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยสดๆอ่ะ ผมก็เลือกบุญเอ่งไปนะครับทุกคน แล้วผมไปกดประสานเลย
แน่สักแค่ไหนดูข้าลุยเดี่ยวองอาจทะยานสู่เส้น
อ่าก็ได้บุญเอ่งมาหนึ่งตัวครับทุกคนวันนี้ผมได้มาสองตัวเลยนะ ได้ฟรีมาทุกคนเจมส์เขาแจก ทุกเพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูได้ครับทุกคนได้หรือเปล่า อ่ะตอนนี้เฟซผมก็เปิดรับเพื่อนแล้วนะทุกคนก็สามารถ add เข้ามาได้ทุกคน อ่ะเฟซนี้เลยทุกคนสามารถ add กันเข้ามาได้นะ อ่ะตอนนี้บุญเอ่งก็บวกหกแล้วทุกคน บุญเอ่งบวกหกก็สามารถตีดูดเลือดได้นะทุกคน แต่มันจะตีกี่เปอร์เซ็นต์ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ะ ตัวบุญเองก็ดูดเลือดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งทุกคนอ่ะตอนนี้ผมก็ได้ตาอาวุธของเขามาแล้วนะ นี่ก็ เก็บประมาณ สี่วันได้กว่าจะได้นะวันห้าห้าสี่ดวงสวยจริงๆแล้วก็แจกลูกแก้วอย่างละสิบลูกนะทุกคนลูกแก้วพลังอดทนกับลูกแก้วพลังกาย ก็ประมาณนั้นแล้วผมจะพาไปดูบุญเองนะครับ บุญเองก็พลังอยู่ สามแสน กว่า ก็ตาเฉพาะยังบวกไม่ครบนะขาดที่อัพเต็มเลย ผมเพิ่งได้ชิ้นเดียวด้วยไง เลยไม่รีบ อ่ะแล้วเราไปทดสอบบุญเองกันดีกว่าว่าจะดูดเลือดดีไหม เราไปสู้กับ คุณแชมป์ก็ได้คุณแชมป์คุณแชมป์อยู่ไหน คุณแชมป์เป็นน้องข้างบ้านนะครับอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรได้ไกลอยู่แต่ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ออกไปไหนอะ อ่ะ ดูสิเขาจะยืดผมได้สับไหมตีธรรมดามันต้องตีธรรมดานะถึงจะดูดเลือดทุกคน อ่าเขาตีตาบอดหรือเปล่าไม่รู้เหมือนตีเขาไม่โดนนะเขาตีเราไม่โดนสิ อ่าตัวหลักเขาตีกลับมาโดนบุญเองผมด้วย อ่ะบุญเองผมได้สับแต่มันต้องสับมันไม่น่าจะได้เลือดใช่ปะอ่าต้องตีธรรมดาทุกคน อย่าโดนสตันพอ ไฟฟ้าสวรรค์ม่วง support ผมก็ฮิวแรงขึ้นจากเดิมนะผมไปปั้นมาอายคุณจิมเขา บุญเองผมจะได้ตีไหมนะอ่าตีไปหมื่นนึงบวกเลือดไปหมื่นสอง ใช่หรอวะ <laughs> ผมไม่รู้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่านะทุกคน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะดูคร่าวๆ โอเคเดี๋ยวเราไปหาสู้อีกสักคนหนึ่งตอนนี้ แคนเต็มแล้วใช่ไหมสี่สี่ตอนนี้แคนเวลสามแล้วทุกคน เจอกับวี อุ้ยเขาจัดห้าตัวแต่พลังเขาเยอะมากเลยนะ โอเคได้ตีธรรมดาพอดีพลังโคตรหายเข้ามาโคตรแล้วทุกคน เดี๋ยวเลี้ยวอันติใส่ตัวหลักผม ตัวหลังเกือบตายนะ อ่ะบุญเอ๋งตีธรรมดายังไม่ได้ตีเลย บุญเอ๋งถึงได้ตีไม่ได้วันนี้ โอ้โหเขาเชนติยับยับ อ้าวบุญเอ๋งผมยังไม่ตีเหรอ ไม่รู้อ่ะทุกคนมองไม่ทันหรือเปล่าทุกคนมองทันไหม วันนี้ผมอาจจะไลฟ์สดก็ได้ครับทุกคนรอติดตามชมได้นะถ้ามีคนดูคลิปนี้เยอะอยู่ผมก็จะไปไลฟ์สดให้ ผมว่ามันดูดร้อยเปอร์เซ็นต์หรอทุกคน โอเคครับทุกคนผมก็ไม่รู้นะแปดสิบหรือร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนก็ไปลองกันเองได้ใครเล่นงอกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนผมก็ได้เก็บทองประมาณ สี่พัน มีคนบอกให้เก็บทอง เออผมใช้หมดเองละสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ